สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงของแอด กลับมาพบกันเป็นประจำอีกแล้วนะคะ ทุกวันจันทร์พุธและศุกร์กับแอดคนเดิมเพิ่มเติมคือรอยยิ้มและแนวทางดีๆนะคะ วันนี้แอดจะพาทุกท่านมารับชมแนวโน้มของตัวเลขจากลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แต่ก่อนเราจะไปดูแนวทางใหม่เรามาย้อนดูกันนิดนึงนะคะว่างวดที่แล้วออกอะไรกันบ้าง ผลสลากลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเลขที่ออกคือ ศูนย์ เจ็ด หก สี่ สี่ หก สามตัวบนออก สี่ สี่ หก สองตัวล่างออก หก สี่ และสองตัวล่างของกลุ่มเลขหกตัวจะเห็นว่าออกเลข ศูนย์ เจ็ด นะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาแอดเน้นเด่นไว้ที่ศูนย์และรองเจ็ดนะคะ ก็ถือว่าเข้าตรงๆเลยนะคะ และในส่วนของกลุ่มเลขเจาะ ศูนย์ เจ็ด ที่แอดให้ไว้ก็ไปตรงกับรางวัล สองตัวล่างของกลุ่มเลขหกตัวด้วยนะคะ ใครที่ตามทันก็ได้ยิ้มแน่นอนค่ะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะคะ แอดขออนุญาตบอกไว้นิดนึงนะคะว่าตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแค่เพียงแนวทางประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถรับประกันผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ และอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างมีสตินะคะ และก็เลือกตามความเหมาะสมของแต่ละท่านนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ แอดก็อยากให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ใครใครที่กำลังไม่สบายอยู่นะคะ แอดขอส่งใจแล้วก็พลังบวกไปให้หายไวๆนะคะ ท้ายสุดนี้ถ้าชอบคลิปนี้ของแอดนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามในช่องกูรูพาเฮงด้วยนะคะ และทุกการสนับสนุนคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้แอดมีแรงในการทำคลิปดีๆ มานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันนะคะ และดูคลิปจนจบไม่กดข้ามโฆษณา แอดจะขอบคุณจากใจเลยค่ะ เพราะว่ามันก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่องนะคะ โอเคค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สอ พันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลยค่ะ ว่าเลขไหนน่าสนใจบ้าง ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอบคุณที่รับชมค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ